สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้นะครับสิพามายามรอบนะครับ ว่ามันน้ำบกเบิดแล้วบ่ครับผม มื้อวานบ่ได้มานะครับ มื้อวานติดธุระนะครับ เลยบ่ได้มายามนะครับ โอ้ น้ำบกแฮงครับ บกเร็วแฮงครับ สงสัยปลามันสิถอยกลับเบิดแล้วครับผม มันบ่ค่อยถืกแล้วครับช่วงนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังแรกกันเลยครับผม
หลังนี้ก็ โอ้ย บกแฮงอยู่เลยมื้อนี้
บกแฮงแฮงครับผม แฮงอีหลีอีหลอเลยครับ
เอาน้ำหม่องนี้มันจะเหยียบซุมื้อแท้วะ
ลงเร็ว
ว่านี่ก็เหยียบ มื้อนี้ก็มาเหยียบอีก
นี่นะครับ หลังแรกลงไว้หม่องนี้ล่ะ บ่ได้เฮ็ดปากมันใหม่ครับ จักสิถืกหรือบ่ น้ำมันลงแฮงครับ ใส่ถิ่มไว้ซื่อแล้วครับ มะขามมันฟุก
สิบักหอยไปใส่หลอกสิ
เขาแต่บักหอยครับ
มีหม่องใส่ซื่อดอก เขาเลยใส่ถิ่มไว้
หม่องใส่มันบ่มีนะครับ น้ำมันลงแฮง บัดนี้มันหาหม่องใส่บ่ทันนะครับ มันก็เลยเอามาถิ่มไว้ในแง่ในนี่มันจั่งซี้นะครับ
โบราณของเขามื้อนี้ ฮะ ไม่แห้งบ่
เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปครับ ไปครับ ไปเบิ่งหลังนี้ครับ ไปเบิ่งหลังหมานนะครับ มันสิหมานบ่มื้อนี้ หลังนี้หมานซุมื้อนะครับ หลังนี้ แต่มื้อนี้มันสิหมานบ่เท่านั้นล่ะครับ น้ำมันบกสิเบิดแล้วครับมื้อนี้
มาไกลกูไร ใหญ่มาผิดเลยบ่ เปียก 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 ตัวนี้เมื่อ คือบ่ แอะแน่เบิดแล้วบ่ ที่เราขาบ่มันเซ็ตหมาแล้วบ่ ปลาบูตัวหนึ่ง
ปลาบูเข้าอีกแล้ว
นี่ปลาบูตัวเดียว
ตัวใหญ่ปะ
มันแข็งนะ
หลังหมานกับหมานคือเก่า หลังหมานก็ยังหมานคือเก่าอยู่ครับผม ปลาบู่น้อยตัวหนึ่ง ก็บ่น้อยปานใด ก็บ่ใหญ่หนึ่ง
มันคือบ่ไปนำเขามื้อนี้ ฮะ เอาหอยไปใส่อันนั้นบ่วะ
ไปใส่เอียน
นี่มันมีสอง
เอาไปใส่เอียน พอดีแล้วครับ ได้บักหอยไปใส่เอียนเลยบัดนี้
น้ำมันลงแฮง มันบ่ถืก ถุงมาใส่
ปลาบู่ใหญ่ตัวหนึ่งครับ บ่แม่นปลาบู่น้อยเด้นี่ ปลาบู่ใหญ่ ตัวบักใหญ่บักงามเลยครับ หลังหมานก็ยังหมานคือเก่าอยู่ครับผม น้ำมันลงแฮงนะครับ มันบ่เป็นตาถืก
ปลาถอยใส่
ปลามันถอยเข้าวังเบิดแล้วครับ ดีนะครับ มีแหย่นี่อยู่ครับ ถ้าบ่มีแหย่นี่นี่จบเลยนะครับ น้ำมันลงเร็วแฮงครับ เร็วแบบชนิดที่ว่ามันตั้งหลักบ่ทันเลยนะครับ หม่องนี้ทำเลเหมาะแฮงครับหม่องนี้ ถืกทุกมื้อครับอยู่นี่ หลังนี้ บ่มีมื้อใดว่าสิบ่ถืกนะครับ ถืกทุกมื้อนะครับอยู่นี่ อยู่นี่ หม่องนี้อาจสิใช้ได้อยู่ประมาณอีกจัก 3 มื้อนะครับ น่าจะเบิดนะครับน้ำ
เดี๋ยวหอยหลังมากินน้ำใส่ ใส่เอียนถึงมันก่อน อ้อมเอียน
หลังน้อยตัวนี้เอาเมือนะครับ ส่วนบักหอยนะครับ บักหอยได้หลายเติบ เดี๋ยวเอาไปใส่ตุ่มเอียนครับ เดี๋ยว EP หน้านะครับ สิพาไปเบิ่งใส่เอียนนะครับ สิพาไปหาเอียนครับ EP หน้านะครับ
เดี๋ยวสองหลัง เดี๋ยวไปเอาตัวนั้นขึ้นก่อน เอาหอยตัวนั้นขึ้นก่อน ยังบ่ได้ เหยียบน้ำ
น้ำมันลงแฮง พี้ครับ กันเก่ามัน พี้ ลงฮอดพี้ มันลงเร็ว บัดปลามันก็ถอยนะครับ ถอยเข้าวัง ถอยเข้าอันนี้เบิดนะครับ บัดพวกอยู่ในวังอยู่จั่งซี้ มันใส่บ่ได้นะครับ มันบ่มีหม่องใส่นะครับ เดี๋ยว EP หน้านะครับ สิไปหาเอียนดีกว่านะครับ EP หน้า หาปลาเริ่มบ่เวิร์กแล้วครับ น้ำมันลงแฮงนะครับ เดี๋ยวจะไปใส่เอียนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ